ล้อเดิมๆของเขาจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นยาง HT หรือยาง Highway Terrain คันนี้ได้ใส่อัปเกรดเพิ่มเติมคิวได้ใส่อุปกรณ์ของให้ลูกค้าเข้าไปจะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วลาย Marvel จะเป็นสีดำ Glossy Black ขลิบด้วยสีเงินในตัวนี้ครับ เดิมๆของรุ่น Ford Ranger XLT ของเขาจะเป็นเบาะผ้า แต่คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยจะเป็นเบาะหนังนะครับผม เป็นเบาะหนังสีดำขลิบด้วยด้ายสีแดงทั้งคันเพิ่มความสปอร์ตสวยงามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ EQ Ford กับผมณัฐพลดาวซ้อนนะครับ วันนี้คิวจะพามาชมกับ Ford Ranger XLT เกียร์แมนนวลราคา 889,000 บาท คันนี้ได้แต่งกันแบบแนวดำดุเลย ไม่มีสติกเกอร์ครับ เน้นเป็นโทนสีดำทั้งคันคันนี้เลย เดี๋ยวคิวจะพามาชมอุปกรณ์ของแต่งคันนี้นะครับที่คิวได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับว่าวันนี้คิวได้แต่งรถคันนี้ไปแนวทางไหนนะครับเริ่มจากตัวกระจังหน้าเลยครับเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับมาพร้อมอักษร FORD ที่เป็นสีดำล้วนนะครับในตัวนี้แล้วมีไฟ mini light 3จุดนะครับหรือว่าเรียกว่าไฟสิว 3 จุดนะตัวนี้เป็นแสงแบบ LED ด้วยข้อดีของเขาในการใช้หลอด LED คืออายุการใช้งานเนี่ยยาวนานมากยิ่งขึ้นดีกว่าหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับในตัวนี้ และตัวไฟดีไซน์ทางด้านหน้าของเราได้ใส่ตัวครอบไฟเข้าไปนะเป็นครอบไฟสีดำด้าน มาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟทรง C cap เป็นไฟ daylight ตัว C ใหญ่แบบนี้นะไฟต่ำไฟสูงจะอยู่ในโคมเดียวกันเป็นแสงสีขาวเป็น LED มาให้แล้วในรุ่น XLT นี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะด้วยในตัวนี้นะมีฟังก์ชันการใช้งานนะเวลาเราขับรถตอนกลางคืนเนี่ยเมื่อเราหักเลี้ยวพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะไฟตัดหมอกฝั่งซ้ายจะติดฝั่งเดียวเมื่อเราหักเลี้ยวพวงมาลัยฝั่งขวาไฟตัดหมอกฝั่งขวาก็จะติดนะตัวนี้เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเวลาเราเลี้ยวเข้าซอยนะครับซอยแคบๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มองเห็นได้ชัดเจนอันนี้คือข้อดีของไฟตัดหมอกของเขาที่ให้มาในรุ่น Ford Ranger ตัวนี้นะครับจะเป็นหูลากนะครับหูลากของเขานะครับจะเชื่อมติดกับตัวแชสซีรถเลยสามารถรับแรงลากได้ 3.5 ตัน หรือว่า 3,500 กิโลครับตัวนี้ เวลารถเกิดเหตุอาจจะเกิดการติดหล่มติดโคลนนะครับเวลาเราเอาไปใช้งานตัวนี้สามารถให้รถเพื่อนที่เราไปด้วยกันเนี่ย เขาใช้เชือกเนี่ยเกี่ยวตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นมาได้เลยเพราะว่าตัวรถจริงๆอ่ะหนักอยู่ประมาณ 1.6 1.7 ตันเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันรับแรงได้ 3.5 ตันสบายมากๆในรถไซส์นี้ครับผมมาดูกันต่อในดีไซน์ทางด้านข้างคันนี้นะครับล้อเดิมๆของเขาจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับเป็นยาง HT หรือยาง Highway Terrain คันนี้ได้ใส่อัปเกรดเพิ่มเติมคิวได้ใส่อุปกรณ์ของให้ลูกค้าเข้าไปจะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วลาย Marvel จะเป็นสีดำ Glossy Black ขลิบด้วยสีเงินในตัวนี้ครับล้อของเขานะครับผมในตัวนี้สามารถเลือกสีได้ด้วยในรุ่น Marvel ของเขาจะมีสีดำขลิบเงินแบบนี้ สีดำขลิบแดงหรือว่าในรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่น Black Panther จะเป็นสีดำขลิบม่วงก็มีมาแล้วนะครับในตัวนี้รัดด้วยยางเป็นยางโอตานี้นะครับขนาดยางที่ 33 12.5 R20 ช่วงล่างของเขาเดิมๆนะครับตัวนี้ได้ใส่ก้อนหนุนโช้คเข้าไปนะครับช่วงล่างด้านหน้าจะยกขึ้น 1 นิ้วนะครับส่วนด้านหลังตัวนี้เราไม่ได้ทำการยกนะครับเป็นช่วงล่างความสูงเดิม standard เลยเดี๋ยวคิวพาไปดูทางด้านหลังกันต่อนะครับผม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร แรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร มาพร้อมครีบระบายนะตัวนี้สามารถระบายความร้อนได้จริงออกจากห้องเครื่องผ่านทางรูด้านนี้ได้เลย ตัวกระจกมองข้างของเขานะครับจะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบทรงยาวนะครับเพิ่มความหรูหราสวยงามให้กับตัวรถและดีไซน์ทางด้านข้างตัวนี้คิวได้ใส่ตัวครอบมือเปิด ฟิล์มกันสาดและราวหลังคาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ราวหลังคาต้องแจ้งไว้ก่อนเลยคันนี้นะครับติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับไม่สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้จริงไม่สามารถติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มได้นะครับในตัวราวหลังคาตัวนี้ดีไซน์ทางด้านข้างก็จะเรียบๆเลยมาพร้อมกับตัวบันไดข้างที่เป็นทรง Heavy Tech ในตัวนี้นะครับตัวนี้มีการซ้อนร่องเพื่อระบายน้ำนะครับเวลาขับไปลุยโคลนลุยฝนเนี่ยสามารถเหยียบก้าวได้อย่างมั่นใจนะไม่ต้องกลัวว่ามีการลื่นนะเพราะว่าเป็นทรง Heavy Tech มาแบบนี้จากศูนย์เลยดีไซน์ทางด้านหลังก็มาพร้อมกับล้อขนาด 20 นิ้ว ตัวนี้ใส่โป่งล้อไปด้วยเป็นโป่งล้อขนาด 6 นิ้วรุ่นหมุดเงินนะครับในตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าช่วงล่างทางด้านหลังเนี่ยเป็นความสูง standard ไม่ได้เพิ่มเติมแต่ใดเลย มาดูกันต่อนะครับผมตัวนี้ทางด้านหลังครับมาพร้อมกับโคมไฟตัวนี้ได้ใส่ติดตั้งครอบไฟไปแล้วให้มันดูสวยงามมีมิติความสวยงามของเขาจะดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจะเป็นตัวครอบเป็นพลาสติกสีดำด้านในตัวนี้และมาพร้อมสัญลักษณ์คำว่า XLT ในรุ่นนี้นะครับเป็นสีโครเมียมกล้องถอยหลังเราติดตั้งมาจากโรงงานแล้วครับจะอยู่ในตัวโลโก้ Ford นี้เลยไฟเบรกดวงที่3เราย้ายมาอยู่ตรงที่มือเปิดเรียบร้อยแล้วต่างจากรุ่นเดิมนะครับรุ่นเก่าของเขาไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ที่หัวเก๋งนะครับคันนี้เราย้ายมาติดตั้งตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า Ranger ด้วยตัวนี้สัญลักษณ์คำว่า Ranger ของเขาได้ปั๊มลงไปที่ฝากระบะท้ายแบบนี้นะครับผมคันนี้ได้ติดตั้ง liner เรียบร้อยแล้วด้วยหน้าตาของ liner นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้คือหน้าตาของ liner ของเขา ต่อมานะครับผมเดี๋ยวพาไปดูทางด้านในนะครับว่าคันนี้มี option อะไรกันบ้าง เดิมๆของรุ่น Ford Ranger XLT ของเขาจะเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยจะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำขลิบด้วยด้ายสีแดงทั้งคันเพิ่มความสปอร์ตสวยงามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นดูสุขุมดูดุมากยิ่งขึ้นในตัวนี้นะครับเราเริ่มต้นจากตัวแผงประตูกันเลยนะครับแผงประตูของเขาจะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานและเป็น auto one touch คู่หน้านะครับกด1ครั้งเพื่อดันให้ลงสุดนะครับดันขึ้น1ครั้งเพื่อปิดกระจกนะครับในตัวนี้ปรับกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นปรับแบบไฟฟ้าและพับเป็นออโต้มาให้แล้วด้วยในตัวนี้โหมดไฟของเขานะครับมีให้เลือกด้วยกันนะครับจะมีปิดไฟเปิดไฟหรี่ไฟออโต้และไฟต่ำตัวนี้ทุกครั้งที่สตาร์ทรถขึ้นมานะไฟจะดีดกลับมาที่ไฟออโต้ทุกครั้งจะดีดขึ้นมาเป็นตัวนี้สถานะนี้นะครับผม ตัวนี้จะมาพร้อมกับปุ่ม push start และกุญแจจะเป็นระบบ smart keyless มาให้ด้วยพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมควบคุมไฟฟ้าแบบ 100% ด้วยมีปุ่มนะครับควบคุมฝั่งด้านขวานะครับจะควบคุมตัวเรือนไมล์ตัวจอกลางของเขาตัวเรือนไมล์ของเขาจะเป็นขนาด 8 นิ้ว LCD นะครับมาพร้อมกับกราฟิก Infotainment นะครับและฝั่งด้านซ้ายของเขานะครับในตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบ Cruise Control และควบคุม multifunction นะครับตัวจอกลางของเขาจะมากับจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้แบบไร้สายเลยนะครับ และเรามี ตัวแอร์นะครับแอร์ของเขาจะเป็นแอร์แบบ single zone นะครับสามารถปรับที่ตัวปุ่มได้เลย หรือสามารถปรับตัวที่หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม wireless charge มีมาให้แล้วในรุ่น XLT นะครับสามารถเสียบ USB Type C และ Type A ให้มาได้แล้วด้วยในตัวนี้ ส่วนเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ manual แบบ 6 speed นะครับในตัวนี้ หากใครดูแล้วสนใจนะครับอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับหรืออยากปรึกษาแนวทางการแต่งรถอยากให้ออกมาได้สวยแบบนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาคิวได้เลยที่เบอร์โทร 065-526-6246 นะครับหรือติดต่อเข้ามาทางเพจ EQ Ford เกษตรนวมินทร์นะครับไม่ว่าพี่คนไหนกำลังมองหารถอยู่นะครับเข้ามาปรึกษากันก่อนได้หรือคนไหนที่ออกรถไปแล้วนะครับอยากแต่งเพิ่มเติมนะครับยังไงโทรมาหาคิวก่อนได้แล้วคิวยินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเคสนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้คิวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคิวในการทำคลิปครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
พักเลยอ่ะ